เทคนิคการติดตั้งหลังคา MT Snap Lock การติดตั้งครอบตะเข้สัน วางครอบตะเข้สันเพื่อกำหนดแนวติดตั้ง วาง Flashing Support เพื่อกำหนดแนวตัด กำหนดแนวซีลซิลิโคนห่างจากแนวติดตั้ง Flashing Support 2 เซนติเมตร 2 เส้น ซีลซิลิโคนตามแนวที่กำหนด ติดตั้ง Flashing Support โดยให้ปีกเสมอแนวครอบตะเข้สัน ยึดด้วยตะปูเกลียวดูดแผ่นปลายสว่านยาว 20 มิลลิเมตรเข้ากับผืนหลังคา ซีลซิลิโคน 2 เส้นบริเวณปีก Flashing Support ติดตั้งครอบตะเข้สัน ยึดด้วยตะปูเกลียวแทนริเวตยาว 13 มิลลิเมตรบริเวณข้างรอยยก แต้มเก็บสีหัวตะปูเกลียว